ใช้ Midjourney สร้างรูปภาพสไตล์ Animation
แปลงเป็นวิดีโอสวยๆด้วย Runway
จากนั้นสร้างเพลงด้วย Suno เอ ไอ เท่านี้ก็ได้ ad Animation สวยๆ จะเป็นยังไง ไปติดตามชมใน vlog นี้เลย
Mesmerizing Thailand
เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดินที่วัดต้นทำลานนา ไข่มุกอันดามัน สวัสดิ์เมืองใต้หาดทรายสีทอง วัดวังงามเรื่องรองเมืองของประเทศไทย
Mesmerizing Thailand
สวัสดีค่ะสำหรับ
สวัสดีค่ะ
Vlog นี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวกันทั่วไทยเลยค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็ทดลองทำ Ad Animation ด้วย เอ ไอ ในคอนเซปต์ Mesmerizing Thailand ค่ะ
ใช่ โดยเราจะใช้ทั้งหมด สาม เครื่องมือในการทำนะคะ เครื่องมือที่หนึ่งเนี่ยก็คือ Midjourney นั่นเองค่ะ ซึ่ง Midjourney เนี่ยเขาได้ออกเวอร์ชันใหม่มา นั่นก็คือ Niji เราจะใช้ในการ
อืม
generate รูปภาพแนว anime ออกมานั่นเองค่ะ และเครื่องมือที่สองนะคะก็คือ Runway ค่ะ ซึ่ง Runway เนี่ยเราจะใช้ในการแปลงรูปภาพให้กลายเป็นวิดีโอ
หรือเรียกว่าฟังก์ชัน Image to Video นั่นเองค่ะ
และเครื่องมือที่สามค่ะก็คือ Suno เนาะ ตัวเนี้ยเราจะใช้ในการสร้างเพลงเพื่อมาประกอบ Animation ของเรานั่นเองค่ะ
ซึ่งก่อนที่จะไปเข้าวิธีการทำนะคะ หรือว่า Insight Video ที่เราคิดกันมาเนี่ย ยังไงก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราในการทำคอนเทนต์ด้วยค่ะ
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard dot co dot th ค่ะ
ไอเดียตรงเนี้ยเราก็เริ่มมาจากที่ Midjourney เนาะเขาอัปเดตเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันหก แล้วก็มี Niji ที่สามารถสร้างสไตล์ anime ออกมาได้อ่า
อ่า
ซึ่งสไตล์ภาพ anime ตรงเนี้ยภาพวิวทิวทัศน์ที่ออกมาเนี่ยก็รู้สึกว่าโอ้มันสวยงามอ่า
สวยมาก
ซึ่งเราก็ต่อยอดไปอีก กลายเป็นการนำภาพ anime มาผนวกกับการท่องเที่ยวในประเทศไทย
อ่า
ให้ออกมาเป็นวิดีโอของเรานั่นเอง
โฆษณา
ใช่
อ่า
โดยวิดีโอโฆษณาของเราจะมีความยาวไม่เกิน สามสิบ วินั่นเองค่ะ
พอเราได้การที่ผนวก Animation นะคะ กับการท่องเที่ยวเสร็จแล้วนะคะ
อืม
ทีเนี้ยก็เลยเกิดเป็นไอเดียว่าเราอ่ะไป research ในเรื่องของคำขวัญแต่ละภาค เพราะว่าพอเรา present ในเรื่องของการท่องเที่ยวไปแล้วใช่ไหม
ใช่
คำขวัญอ่ะมันก็เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์อ่าที่รู้สึกว่ามัน present ของจังหวัด แล้วก็พยายามเลือกคำขวัญของแต่ละจังหวัดเนี่ยที่มันสื่อถึงภาคนั้นๆด้วย
อืม
ซึ่งขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะไป generate เพลงที่ suno dot A I ก่อนนะคะ สาเหตุที่เราต้องแบบ generate เพลงก่อนเนาะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ เราเอาแกนหลักของไอเดียค่ะ มาเป็นในเรื่องของคำขวัญ
อืมใช่
ซึ่งคำขวัญเนี่ยของแต่ละจังหวัดอ่ะ มันจะมีแบบ
จุดเด่น
ภาพ อ่ะ มันมีภาพแลนด์มาร์กอะไรอยู่แล้ว
อา
ทีเนี้ยการที่เรา generate เพลงก่อนอ่ะ มันจะช่วยทำให้เราคิดภาพออก แล้วก็รู้ว่าภาพเนี่ยต้อง generate อะไรต่อไป
ใช่ค่ะ
อ่ะมันก็จะทำงานง่ายขึ้นสะดวกขึ้นไวขึ้น
อืม
เนาะ โอเค ในส่วนของขั้นตอนในการที่ทำ suno dot A I นะคะ ก็คือเราเอาสำนวนมาผสมกับตัวคอนเซปต์ปุ๊บ ทีนี้เรากดไปที่ custom mode นะคะ ด้านบนปุ๊บ เราก็ใส่เนื้อเพลงทั้งหมดนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างเนี่ย ด้วยความที่ภาพเราเป็นสไตล์ anime เนาะ ที่ถูก generate มาจาก Midjourney เวอร์ชันของ Niji
อาใช่
อ่า ทีนี้ปุ๊บ เราก็จะใส่เป็นแนวนะคะ ที่เป็น anime ลูกน้ำ Fast อี ดี เอ็ม ลูกน้ำ ป๊อปนะคะ
ซึ่งเสียงที่เราอยากได้เนี่ย ก็คือเป็นเสียงผู้หญิงเนาะที่น่ารักสดใสเข้ากับ
อืม
อ่า ad ของเราใช่
สไตล์ anime อ่ะ
แล้วก็เราเนี่ยได้ generate มาหลายรอบมาก จนกว่าจะได้เสียงนี้มานะคะ ซึ่งเพลงที่เราได้มานะคะ เราก็มีการอัดเนื้อร้องเพิ่มเล็กน้อยค่ะ ในส่วนของท่อนเริ่มแล้วก็ท่อนจบที่ร้องว่า Mesmerizing Thailand ค่ะ ในขั้นตอนที่สองนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนของการสร้างภาพขึ้นมาเนาะ ซึ่งเราก็จะใช้ Midjourney ในการสร้างภาพอนิเมะของเราขึ้นมานั่นเองค่ะ
ค่ะเราก็ต้องไปเปลี่ยนโมเดลของ Midjourney ก่อนนะคะ ให้มันเป็นเวอร์ชันของ Niji เวอร์ชันหก
อืม
นั่นเองนะคะ ก็ให้เราพิมพ์ที่กล่องข้อความนะคะ ให้พิมพ์ slash เนาะ ทีเนี้ยเลื่อนลงมานะคะ มันจะเห็นว่าเป็น slash setting ให้เราคลิกเข้าไปปุ๊บ
อืม
แล้วก็กด enter นะคะ ทีเนี้ยเขาจะขึ้นฟังก์ชันให้มานะคะ แล้วก็เราก็กดตรงเนี้ยเพื่อไปเลือกที่ Niji Model เวอร์ชันหก
อา
ปึ๊บ คลิกเสร็จโอเคค่ะ ก็หลังจากที่เราได้ตั้งค่า setting นะคะ ให้เป็นสไตล์
อืม
Animation ในเวอร์ชันของ Niji เสร็จแล้วเนี่ย ทีเนี้ยเราก็จะมาตั้งค่าทำ
ค่ะ
prompt นะคะ ในเรื่องของภาพที่เราอยากจะได้เนาะ
อือฮึ
ให้เราพิมพ์ลงท้ายนะคะว่า dash dash เอ อาร์ แล้วก็ ratio ที่เราจะได้ เช่น ที่เราอยากจะได้กันเนี่ย ก็คือเป็น ratio ของ สิบหกต่อเก้า
อา
อ่ะทีนี้เราก็เวลาพิมพ์ prompt เสร็จแล้ว เราก็ dash dash เอ อาร์ สิบหกต่อเก้า นะคะ โอเค จากนั้นก็กด enter ได้เลย
ใช่
อ่ะ ภาพที่ได้ก็จะออกมาทั้งหมดสี่ภาพเนาะ
ถูกต้องค่ะ
ซึ่งก็จะแตกต่างกันในเรื่องของมุมภาพ
มุมภาพ
อ่ะ หรือว่าบรรยากาศ detail อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัว V แล้วก็ตามด้วยเลขของภาพ
ใช่
ซึ่งตัว V เนี่ยก็คือเป็นการ
สร้างเวอร์ชันใหม่ของภาพนั้นนั่นเองค่ะ
อ่า ก็เหมือนกับว่าเราอะชอบภาพแบบนี้แล้วแหละ
มุมนี้แหละ แนวนี้แหละ
อ่ะ แต่รู้สึกว่าอยากจะแก้ไขเออ
อา บางจุดขึ้นมา เราก็สามารถกดตัว V ได้ เพื่อให้เกิด อ่า ภาพใหม่ๆขึ้นมา แต่ว่าเป็นมุมที่คล้ายๆเดิมนั่นเองค่ะ เราก็มาดูรูปใหญ่กันก่อนว่าเราชอบภาพนี้หรือยัง
ถ้ารู้สึกว่าชอบภาพไหนเนี่ยก็ให้เราอ่ะ อ่า ทำการ upscale เนาะ ซึ่ง upscale เนี่ยก็จะมีตัว U ด้านล่างภาพ จะมี U หนึ่ง U สอง U สาม U สี่
อืม
U หนึ่ง เนี่ยก็คือภาพที่หนึ่ง
อืม
อ่ะ U สอง ภาพที่สอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเหมือนรายละเอียดมันยังน้อยไป เราก็สามารถกด upscale subtle นะคะ เพื่อเพิ่มรายละเอียดขึ้นมาอีกเล็กๆน้อยๆค่ะ
อ่า
หรือว่าถ้าอยากได้รายละเอียดที่เพิ่มขึ้น อ่ะ ก็สามารถกด upscale creative ได้ รายละเอียดของภาพเนี่ยก็จะมีมากขึ้นนั่นเองค่ะ
อ่า
โอเค โดยเราจะแบ่งเป็นทั้งหมด ห้า part ด้วยกันนะคะ ตามเนื้อเพลงที่ได้ออกมาเนาะ โดย part ที่หนึ่งอะค่ะ จะเป็น part intro
เราจะพูดถึงแบบ mesmerizing Thailand ก่อน ก็คือเราพยายามจะยำภาพอะไรที่เอ่อเป็นแลนด์มาร์คของแต่ละภาคเอามารวมกันก่อน
อืม อืม
อ่ะ ทีเนี้ยเราก็จะ generate ช็อตแรกเป็นทะเลภาคใต้
ใช่
ก็คือเหมือนแลนด์มาร์คของประเทศไทยที่คนมามาเที่ยวเยอะๆอ่ะ มันคือแบบไปทะเลภาคใต้อะไรเงี้ย
ภาคใต้ อืม
เราก็เลยเปิดมาด้วยอันนี้ก่อนเนาะ โอเค ถัดไปในช็อตที่สอง
ช็อตที่สองเราก็คือ gen เป็นภาคเหนือ ซึ่งภาคเหนือเนี่ยเราก็จะนึกถึงภูเขานึกถึงธรรมชาติ
อ่า
ดังนั้นเราก็เลย gen ภาพภูเขา เอ่อ สีเขียวขึ้นมานั่นเองค่ะ
ใช่ โอเค ในช็อตที่สามเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของภาคกลาง
อืม
ภาคกลางเนี่ยด้วยความที่เราเป็นแลนด์มาร์คกรุงเทพเนาะ โอเค เราก็จะนึกถึงในเรื่องของแบบวัดวังต่างๆที่มันเป็นแบบสวย หรือว่าเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่มันมีวิวทิวทัศน์อยู่ตรงนั้นน่ะ อ่ะ ใช่ โอเค เข้าไปใน part ที่สอง
อ่า part ที่สองเนี่ยเราจะเริ่มเจาะและเป็นของภาคเหนือนั่นเองค่ะ ซึ่งจุดเด่นของภาคเหนือเนี่ยเราจะมองไปถึง อ่า ธรรมชาติที่สวยงาม เราก็นึกถึงผลไม้
อ่า
ซึ่งผลไม้ที่เด่นๆของภาคเหนือเนี่ยก็คือสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่เออ หวานฉ่ำ
ใช่ เราก็เลย gen ภาพของสตรอเบอรี่ขึ้นมา แล้วก็วัฒนธรรมที่ขาดไม่ได้ก็คือร่มของภาคเหนือนั่นเองค่ะ แล้วก็การลอยโคมหรือว่าปล่อยโคมนั่นเอง
อ่า
อ่า
ถัดมาใน part ที่สามนะคะ ก็จะเป็นใน part ของภาคใต้ เปิดมาเลยก็คือเป็นการดำน้ำชมความสวยงามที่ใต้ท้องทะเลมีปลา
อ่า มีปะการัง
อ่า ใช
ต่างๆ
่ และด้วยที่เอ่อคำขวัญของที่เรามาเนี่ย ที่เป็นไข่มุกอันดามันอยู่ใต้น้ำ
อืม
เออ แล้วก็มีแสง flare ๆอะไรเงี้ย เอาเข้ามาใส่นะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเล่นเซิร์ฟ และทีเนี้ยตัวคำขวัญเนี่ยเขาก็จะบอกลงท้ายของภาคใต้เนี่ยว่าหาดทรายสีทอง
ใช
ตรง่เนี้ยก็เลยอยากให้รู้สึกว่ามันมีทรายสีทองแล้วเป็นภาพแกนๆ ตรงเนี้ยเราก็เลยจะใช้เป็นภาพ drone shot นะคะ ก็คือภาพมุมสูงทิวทัศน์นั่นเองเนาะ
อืม
ค่ะ ไปต่อใน
ค่ะ
part ต่อไป
อ่า ใน part ต่อไปใน part ที่สี่นะคะ ตรงนี้เราจะพูดถึงภาคกลางซึ่งภาคกลางเนี่ยเราจะสังเกตเห็นวัดวาอารามต่างๆที่สวยงามตรงนี้เรามองว่าเป็นจุดเด่น
อืม อืม
แล้วก็เลยนำมา
ผสานกับพระที่กำลังบิณฑบาตยามเช้า
อืม ใช
หรือว่ากำลังสวดมนต์อยู่อะไรเงี้ยเนาะ
่ อ่า แล้วก็มีเรื่อง อ่า ของสถาปัตยกรรมของภาคกลางนะคะ อย่างวัด แล้วก็เอกลักษณ์ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตุ๊กตุ๊กนั่นเอง
เออแว้นซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ใช
โอ่เค ก็พอมันเป็นช็อตรถตุกๆแล้วเนาะ เราก็เลยเกิดความรู้สึกว่าเราจะไป match cut กับความที่เอ่ออะไรที่มันดูทันสมัย
อืม ใช่
ก็คือเป็นรถไฟฟ้านะคะ เอามา match cut กันช่วงที่แบบรถตุกๆกำลังวิ่งผ่านเงี้ย เราก็ไปเชื่อม
อา
ก็คือรถไฟวิ่งผ่านต่อ
รถไฟฟ้า อืม
เออ feeling นั้นนะคะ โอเค part สุดท้ายก็คือในส่วนของ part ending นะคะ ending ตรงเนี้ยเหมือนเราเป็นการย้ำว่าที่นี่แหละคือประเทศไทย
ใช่ค่ะ
อ่ะ เราก็จะแบบอ่ามีการที่เอาวัฒนธรรมไทยมา เช่นสงกรานต์
ใช่
สงกรานต์เนี่ยฝรั่งชอบ เออแล้วก็แบบจบด้วยภาพ
ใช่
drone shot ที่มันให้เห็นว่ามีแม่น้ำเจ้าพระยา มีเจดีย์อะไรพวกนั้นให้รู้สึกว่าที่เนี่ยแหละคือประเทศไทยค่ะ
อา
โอเคค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พอเราได้ภาพจาก Midjourney มาแล้วเนาะ
อืม
เราก็จะมาทำ image to video ที่ Runway เอ็ม แอล นะคะ ซึ่งการทำงานของเราอะหลักๆ ฟังก์ชันที่ใช้เนี่ยจะมีทั้งหมดสามฟังก์ชัน
ค่ะ
อ่ะ อย่างฟังก์ชันแรกนะคะ ก็คือเราใช้เป็น Camera Motion
อืม
เราอยากจะได้ภาพที่เป็นภาพวิวแล้วมีการ zoom in ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ infinity ไปเนาะตรงนี้มันจะช่วยให้ภาพอะมันเกิดความ
อืม
smooth อ่ะ in เข้าไปนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ปรับ setting ในเรื่องของซูมเนาะ อ่ะ ทีนี้ใน part ของภาคเหนือที่มันเป็นพวกแบบไร่สตรอเบอรี่อะไรเงี้ย
อืม
มันมีการจัดวางองค์ประกอบที่ด้านบนเนี่ยเป็นท้องฟ้า
อืม อืม
ด้านล่างอ่ะเป็นไร่สตรอเบอรี่
อืม
ทีนี้เราเลยอยากนำสายตาให้คนอ่ะดูบรรยากาศตรงท้องฟ้าที่มันแบบมีภูเขาอะไรก่อน อ่ะ แล้วค่อยแบบ tilt down
อืม
ลงมาเป็นไร่สตรอเบอรี่เนาะ โอเค ตรงนี้เราใช้ฟังก์ชันในเรื่องของการทิวอ่ะ ประมาณนี้นะคะ และนี่นะคะก็จะเป็นตัวอย่างของช็อตที่เราใช้ฟังก์ชันของ Camera Motion เนาะซึ่งในช็อตอื่นๆนะคะ
อืม
มันก็สามารถ adapt ได้
โอเคค่ะ ต่อมาแล้วก็จะเป็นฟังก์ชันที่สองนะคะ ก็คือ motion brush นั่นเองค่ะ อย่างภาพที่เรายกตัวอย่างมาเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นภาพ อ่า พระที่กำลังเดินอยู่ตรงทุ่งนานะคะ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะแบ่งเนาะ โดยเราจะใช้ brush ที่หนึ่งเนี่ยกับ อ่า ต้นไม้รอบๆนะคะ ตรงไหนที่เป็นต้นไม้เนี่ย เราอยากให้มีการขยับเหมือนสายลมพัดอะค่ะ เราก็สามารถ brush ลงไปในจุดนั้นได้เลย แล้วเราก็จะไปปรับค่า ambient ค่ะ โดยค่า ambient ตรงนี้ค่ะ จะทำให้เกิดการพลิ้วไหวมากขึ้นนะคะ ภาพก็จะขยับพลิ้วไหวเหมือนกับโดนสายลมพัดนั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
ในบัตรตัวที่สองนะคะ ตัวนี้ค่ะเราก็จะไประบายตรงก้อนเมฆของท้องฟ้านะคะ เพื่อให้เห็นเมฆ อ่า มีการขยับมากขึ้น ตรงนี้ค่ะเราจะปรับค่าการเคลื่อนไหวอะค่ะ สามารถปรับไปทางซ้ายหรือไปทางขวาก็ได้นะคะ แต่
ในภาพนี้จะแบบ
อ่า
ปรับไปทางขวา
อ่า ใช
อันนี้ก็จะ setting ประมาณ
่
ศูนย์จุดแปด
ใช่ค่ะ
ค่ะโอเค
และส่วนที่สามค่ะ ของภาพนี้เราจะ brush ไปตรงอ่าพระนะคะ ตรงนี้ค่ะเราอยากจะให้พระมีการเดินไปข้างหน้า
ก็จะปรับที่ค่าของ vertical นะคะ ให้เป็นขึ้นไปนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เราก็ปรับ setting เป็น หนึ่งจุดสาม
อา
โอเค ซึ่งในช็อตอื่นๆเนี่ย ในเรื่องของธรรมชาติ เป็นพวกแบบต้นไม้อะไรเงี้ยค่ะ เราจะปรับที่ ambient อยู่แล้วเหมือนภาพนี้เลย
โอเค ในตัวอย่างที่สองนะคะ เราก็จะเป็นภาพปลาในท้องทะเลเนาะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ เราจะใช้บัตรที่หนึ่งอะค่ะ ระบายตัวปลาตัวใหญ่ในด้านขวามือค่ะ ตรงนี้ค่ะเราก็จะปรับอยากให้ปลาเนี่ยมันว่ายไปทางซ้าย
อ่ะ
เราก็ว่ายต่ำลงอ่า
อ่า ตรงนี้ก็จะปรับค่า horizontal เนาะ ให้มันเป็นไปฝั่งซ้าย
อืม อืม
อ่า ตรงเนี้ยอย่างภาพตัวอย่างก็คือปรับเป็นลบสามจุดหนึ่งนะคะโอเค
ค่ะ
ในส่วนของที่จะปรับลงเนี่ยก็คือเป็น vertical นะคะ ปรับลงซึ่งในค่าตัวอย่างเนี้ยก็คือเป็นลบสามจุดหนึ่งเหมือนกัน
อืม
โอเค ถัดมาในบัตรที่สองก็จะระบายปลาตัวเล็ก
ใช่
อ่ะ
เคลื่อนไปทางขวา
แล้วก็ขึ้นข้างบนคือมันจะสวนทางกับปลาใหญ่แหละ
อืม
ก็จะปรับค่า horizontal แล้วก็ vertical เหมือนกันนะคะ และฟังก์ชันสุดท้ายที่เราใช้นะคะ ก็คือเราจะพิมพ์ prompt เข้าไปเสริมกับตัวรูปภาพที่เราจะแบบ
อืม
image to video ด้วยเนาะ
ค่ะ
อย่างภาพที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยจะเป็นเหมือนภาพที่อยู่ในภาคเหนือนะคะ ที่เป็นเหมือนคนเนี่ยเก็บสตรอเบอรี่แล้วจะวางที่ตัวตะกร้า
อืม
โอเค ตรงนี้เนี่ยเราก็เลยพิมพ์ prompt เข้าไปเสริมนะคะว่า the person is laying down strawberry ลูกน้ำนะคะ แล้วก็ anime style
ค่ะ
โอเค ซึ่งที่เราต้องเขียนกำกับไปว่า anime style เนี่ย เพราะว่าเหมือนตัวโมเดลของ Runway เอ็ม แอล อ่ะ มันจะถูกเซตค่าไว้เป็น cinematic
อา
อ่ะ ซึ่งเวลาที่เราไม่ได้เขียนอ่ะ การ generate ออกมา มันจะเป็นภาพที่สมจริง อ่ะ
อ๋อ
เวลาที่เราแบบจะ gen ภาพพวก Animation ภาพการ์ตูนอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องเขียนสไตล์ติดไว้ด้วย โอเค ประมาณนี้ แล้วก็กด generate ได้เลย โอเคค่ะ หลังจากที่เราได้ generate ตัววิดีโอจาก Runway เอ็ม แอล เสร็จแล้วเนี่ย ทีเนี้ยปุ๊บ
ค่ะ
เราก็จะเอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกัน ก็คือจะเป็นวิดีโอที่ถูก generate ด้วย Runway เอ็ม แอล แล้วเนาะแล้วก็มีเพลงจาก
อา
Suno นะคะ แล้วก็เราจะทั้ง footage ตัวภาพตัวเพลงเข้าไปในโปรแกรมตัดต่อ แล้วก็เพิ่ม sound effect ที่มันเป็น ambient เช่นแบบช็อตไหนที่มันต้องใช้แบบเอ่อเสียงลมพัด เสียงน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็จะแบบใส่เพิ่มเข้าไป เพราะว่ามันจะเพิ่มในเรื่องของอรรถรส
อา
ของคนดู อ่ะ ประมาณนี้ โอเคค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็น ad Animation ของเรา
Mesmerizing Thailand.
เหนือสุดในสยาม ชายแดนสามแผ่นดินที่วัดต้นทำลานนา ไข่มุกอันดามันสวัสดิ์เมืองใต้หาดทรายสีทองวัดวังงามเรื่องรองเมืองของประเเทศไทย
Mesmerizing Thailand.
โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอ ad ที่เราได้สร้างขึ้นมาเนาะ ใช้เวลาทำประมาณหนึ่งวันนะคะ
ใช่ ใช่ มันก็เริ่มต้นจากการที่แบบเราต้องไป research ข้อมูลนะคะ
อืม
แล้วก็แบบไปดูคำขวัญของแต่ละจังหวัดเนาะ แล้วก็มีการที่เราทำเนื้อเพลง generate เพลงออกมาจาก
ใช่ อืม
Suno เอ ไอ เนาะ แล้วก็มีการ
ค่ะ
gen รูปภาพจาก Midjourney นะคะ
อืม
แล้วก็ gen วิดีโอจาก
อืม
Runway เอ็ม แอล ใช้เวลาไปหนึ่งวันถ้วน
ใช่ค่ะ
อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้ค่ะ ก็ถ้าถามในเรื่องของส่วนตัวที่ใช้อ่ะ เมื่อก่อนอ่ะ ยังรู้สึกว่าภาพอ่ะ ยังไม่ได้ดูรู้เรื่องขนาดเท่าวันเนี้ย
อา
อย่างวันเนี้ย อย่างแบบเรา generate ในเรื่องของความเป็น Thailand ประเทศไทย แลนด์มาร์คของแต่ละภาคใช่ไหม
อืม
มันก็ยังพอดูรู้เรื่องว่า เฮ้ย อันเนี้ยคือแลนด์มาร์คของ Thailand
อืม ทั้งภาพ ทั้งเพลง เพลงนี่ก็คือพอฟังได้ในตอนนี้ อาจจะแบบไม่ได้ร้องเพราะมากขนาดนั้น
อ่ะ
อา
คำอาจจะมีเหินบ้างอะไรอย่างเงี้ย
อานิดหนึ่ง อะไรอย่างงี้
แต่สุดท้ายอ่ะ โดยรวมของเพลงอ่ะ มันก็คือฟังออกไงว่าเขาร้องว่าอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
จังหวะที่เราใส่แบบพวก prompt อะไรลงไปอ่ะ คือมันก็ตรงตามที่เราอยากจะได้
อืม
ซึ่งอย่างคลิปเนี้ยที่เราทำ ad Animation เนาะ ถ้าสมมติณวันเนี้ย
อืม
ที่มันไม่ได้มี เอ ไอ ที่มาช่วยงานเราเลยอ่ะ
อื้อฮือ
ตอนเนี้ยนั่งทำกันแบบหลายเดือนแล้วนะ
นานนะคะ
ใช่ ซึ่งณวันนี้คือมี เอ ไอ เข้ามาช่วย เราก็เลยรู้สึกว่าตัว เอ ไอ เนี้ยก็คือช่วยงานได้ระดับหนึ่งในการที่จะแบบสมมติเอ่อเราทำ Animation เนาะ มันก็เป็นการที่แบบเราสามารถไกด์มุมภาพ
อืม
ไกด์ภาพอะไรแบบมุมใหม่ๆ ให้เราก่อนที่จะแบบเอาไปทำจริงก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
ช่วยเราประหยัดเวลาด้วยเนาะในการทำขึ้นมา
ใช่ ใช่ อย่างการทำเพลงเงี้ย ก็รู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเป็นแบบไม่มี เอ ไอ อ่ะ เราอาจจะไปนั่งดีดกีตาร์อยู่อะไรเงี้ย
ใช่
อาจจะใช้เวลานานกว่า
<chuckles>
ซึ่งณวันเนี้ยคือมุมมองของพวกเราอ่ะ ตอนเนี้ยเหมือนว่าตัว เอ ไอ อ่ะเป็นเครื่องมือที่ทำได้แค่ไกลเนาะ
อืม
แต่ว่าในอนาคตอ่ะ โอเค ตัว เอ ไอ จะมาช่วยงานเราได้มากแค่ไหน อันเนี้ยก็ต้องรอติดตามชมกัน และถ้าเพื่อนๆชอบเรื่องเกี่ยวกับ เอ ไอ การสร้างคอนเทนต์ การสร้างวิดีโอ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็มีช่องทางการติดตามใหม่นะคะ เป็น Twitter หรือ X นะคะ แค่เพื่อนๆพิมพ์เข้าไปว่า at storyboardth นะคะ เราเนี่ยก็จะอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ เอ ไอ ที่นี่เป็นที่แรกเลยค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
สำหรับใครที่ต้องการทำงานวิดีโอโฆษณา Storyboard Production เราคิดและถ่ายทำงานโฆษณามาแล้วมากมายหลากหลายกลุ่มสินค้า ทั้งวิดีโอแนวนอน วิดีโอแนวตั้ง วิดีโอเพลงสำหรับงานวิดีโอโฆษณา หากสนใจสามารถติดต่อได้ที่ Line Official at storyboard dot co dot th ค่ะ